ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือชุด system ที่เรานำเสนอนะครับเป็นชุด ง่ายๆนะครับ นั่นก็คือชุดของ Rega นะครับก็จะมี Saturn ซึ่งตัวนี้จะเป็น ซี ดี Player ที่ขึ้นชื่อว่าคุณภาพเสียงที่ดีมากเครื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นของ Rega เหมือนกันเป็น Amplifier รุ่น Mira ทรี นะครับ เมื่อจับคู่กันแล้วเนี่ยนะครับเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของสายนำสัญญาณที่จะเชื่อมโยงเข้าหากันนั้นก็ต้องใช้สายนำสัญญาณที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ท่านก็จะเห็นว่าการเลือกสายนำสัญญาณนี่มันก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราประสบผลสำเร็จหรือไม่ในการเล่นเครื่องเสียงนะครับโดยเฉพาะชุดที่เป็น Audio Stereo สอง Channel อย่างนี้นะครับ ในการออกแบบเนี่ยท่านจะเห็นถึงความเรียบง่ายและความไปด้วยกันนะครับความความที่ไปด้วยกันได้ดีก็คือการใช้ส่วนโค้งบางส่วนของเครื่องเนี่ยทำให้รู้สึกมันเครื่องเนี่ยมีความแปลกพิสดารแล้วก็มีความอ่อนช้อยมากขึ้นแทนที่จะเป็นลักษณะของความเป็นเหลี่ยมทั้งหมดนะครับ การ เชื่อมต่อนะครับนอกจากสายแล้วนะครับสายนำสัญญาณแล้วเนี่ยการต่อกับลำโพงเองนะครับการใช้สายลำโพงที่ดีนี่ก็จะมีผลเช่นเดียวกันนะครับส่วนการที่จะเลือกเล่นให้เป็น bi-wiring หรือว่าซิงเกิลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ตัวท่านเองนะครับเพราะว่าการเล่นแบบ bi-wire อาจจะได้เรื่องของเสียงที่กว้างมากขึ้น แต่ว่าถ้าเล่นเป็นซิงเกิลนะครับมันอาจจะ ได้ในแง่ของ tonal balance ก็คือความถี่เสียงทุ้มกลางแหลมอาจจะออกมาได้ได้ดีสมบูรณ์กว่านะครับก็ขึ้นอยู่กับการเลือกเล่นของเรา ลำโพงนี้ก็จะเป็นลำโพงสองทางนะครับที่ มี ขั้วต่อที่เป็น bi-wiring อย่างที่ผมเรียนไปแล้วเบื้องต้นนะครับ ส่วนตัวท่อ port นั้นก็จะเปิดออกด้านหลังนะครับเพื่อให้ยิงเสียงเบสเนี่ยออกมาได้ลึกแล้วก็มีความแน่นหนักนะครับก็ก็สามารถที่จะจูนได้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับในในเรื่องของชุด system เหล่านี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าการออกแบบ มันก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่การที่จะจัดเซตให้เข้ากันได้นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการจับเอาผสมยี่ห้ออย่างตัวที่ท่านเห็นอยู่เป็น เอ อี นะครับมาผสมกับตัว Rega เนี่ยก็เป็นการเลือก ผสมผสานดูว่าลำโพงยี่ห้อไหนควรจะเป็นคู่ขวัญกับ Amplifier ยี่ห้อไหนนะครับมันเหมือนกับเราเลือกคู่แต่งงานนะจับคู่แต่งงานส่วนที่จะไปกันได้ดีไม่ดีเนี่ยนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับอัธยาศัยของตัว Amplifier ซี ดี และลำโพงว่าเขาสามารถกลมกลืนกันได้หรือไม่นะครับแล้วก็ สามารถที่จะ แผ่ศักยภาพในส่วนที่สมมุติว่าแอมอาจจะเสียง ไม่ได้หนักมากนักนะครับไม่หนักแน่นมากตัวลำโพงอาจจะเลือกที่มันมีเสียงหนักแน่นมากขึ้นหน่อยเพื่อที่จะเสริมซึ่งกันและกันอย่างนี้ก็จะทำให้เราใช้ศิลปะของการเลือกเนี่ย จับชุดเครื่องเสียงเข้าคู่กันได้เป็นอย่างดีครับ